สวัสดีครับ ทางร้านมีลู่วิ่งตัวใหม่เลยครับ เข้าใหม่เลย ยี่ห้อ WORLD MASTER ครับผม เป็นระบบโช้คอัพคู่นะครับ ดีไซน์สวย หน้ากว้าง ราคาไม่แพงนะครับตัวเนี้ย วิ่งสบายครับผม เดี๋ยวดูโดยรวมกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสกรีนเลยนะครับ ไม่ใช่ติดติ๊กเกอร์นะครับ เก็บงานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาบอกสเปคครับผม เริ่มจากสายพานเลยนะครับ สายพานตัวนี้นะครับ กว้าง สี่สิบหก เซนนะครับ ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ จากตรงนี้ถึงตรงนู้นเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ สามจุดห้า แรงม้า คือจะวิ่งแบบแรงสบายเลยครับ เหลือเฟือเลย สามจุดห้า แรงม้านะครับ ในระดับราคานี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ ส่วนฟังก์ชันหน้าจอนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ระบบที่รองรับนะครับ อ่า ฟังเพลงบลูทูธได้นะครับ โปรแกรม ZWIFT Run นะครับ เป็นวิ่งเป็นฉากวิ่งนะครับ มีให้เลยนะครับ ราคานี้มีให้ทุกอย่างเลยนะครับ มีลำโพงสี่ตัว เสียงกังวานแน่นอนครับนะครับ หน้าจอก็จะมีบอกเวลา ระยะทาง แคลอรี่นะครับ ชีพจร ความชันนะครับ บอกทุกอย่างเลยครับ อันนี้ปุ่มนี้จะเป็นเล่นเพลงครับผม อันนี้ปรับเพิ่มความเร็ว เพิ่มความชันนะครับ เพิ่มความเร็วที่มือนะครับ stop start ที่มือได้นะครับ หรือที่ตรงนี้ก็ได้ มีระบบ safety key นะครับ ป้องกันการหกล้มนะครับ ดีไซน์สวยครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ปรับชันไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ สามจุดห้า แรงม้า กว้าง สี่สิบหก เซน ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เอาไปวิ่งแบบสบายๆครับ ไปวิ่งไปเดินได้เลยนะครับ มีที่จับข้างหน้า สะดวกนะครับ ข้างๆก็จับได้ครับ เดี๋ยวพับให้ดูนะครับ ข้างล่างจะเป็นระบบโช้คอัพ นี่ครับ อ่า ตัวโครงสร้างนะครับ จะมีตัวเสริม เสริมคานนะครับ นี่ครับ แข็งแรงแน่นอนครับ ลูกยางซับแรงกระแทกนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็เสริมขึ้นมาอีกคือจะเป็นระบบโช้คอัพคู่ครับ นี่โช้คอัพคู่เลยนะครับ อ่า ทั่วไปอะโช้คอัพอะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาวิ่งไปนานๆมันจะก็แก๊กก็แก๊ก แต่ตัวเนี้ย เปลี่ยนที่วางใหม่ครับ จะทำให้วิ่งไม่ไม่เด้งนะครับ วิ่ง smooth คือจะไม่เด้งครับ เวลาวิ่ง ถ้าเป็นโช้คอัพทั่วไปวิ่งไปมันจะเด้งๆครับ ปวดเข่านะครับ เอาลงก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับ นี่ค่อยๆลงนะครับ อ่า จะค่อยๆลงครับ นุ่มๆเลย เสียงเงียบครับ เสียงไม่ดังนะครับ เดี๋ยวตาให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมเร่งความเร็วให้ดูนะครับ เอาความเร็วที่เราวิ่งปกตินะครับ ที่แปด พอได้ยินเสียงไหมครับ เสียงประมาณนี้นะครับ เสียงไม่ดังเลยครับผม ใช้งานง่ายครับ ในการใช้งานค่อนข้างจะง่ายมากนะครับ มีโปรแกรมสำเร็จรูปให้เราเล่นด้วยนะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ อ่า สมมติโปรแกรมให้เราเล่นนะครับ อาจจะเป็นคูลดาวน์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ปิดแล้ว stop แล้วหยุดทันทีนะครับ จะค่อยๆหยุด จะค่อยๆลงครับผม อ่า มีโปรแกรมนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง โปรแกรมนะครับ ให้เราใช้งานเลยนะครับ หรือเราจะตั้งพวกเวลาเองก็ได้นะครับ ว่าจะเอากี่นาทีนะครับ เราสามารถตั้งได้ ว่าจะเล่นกี่นาที กี่นาทีครับ พอถึงกำหนดเครื่องจะหยุดเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่เอาเวลานะครับ ก็จะไม่เป็นระยะทางว่าจะวิ่งกี่กิโลวันนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ แคลอรี่ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีแท็บวัดชีพจรครับ มีครบทุกอย่างครับผมในการใช้งาน ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ สวยครับ ราคาไม่แพงเลย พิเศษสุดๆครับ สวัสดีครับ